อันนี้คือนี่ยังวะสวน
สวนเขาเรียกอะไรอ่ะ สวนต้นไม้เหรอ
เออ <laughs> เออสักอย่างเป็นมะกอ
ต้นมะกอ
เออ
มะกอมีลูกแล้วนะ
เออใช่ใช่
ทำยังไง
กลับกล้องยังไง
ก็ไม่ได้เราต้อง เอาซุ้มก็ไม่ได้ เห็นมะกอป่ะเพื่อนเห็นมะกอป่ะ
เห็นมะกอ
ไหนอะมือ
เออ
นี่
อ่ะไปทางเทิงเราจะขึ้นไปทางเทิงกัน ทางเทิงนู่น
ไป
แต่
ไปข้างเทิงไปข้างเทิงไปทางนี้ดิ
นั่นเลยเออ
เอ้ยไปทางนี้ ไปทางนี้ก่อน มึงก็ไปหยิบของเขากินเด้อ เอามึงเขาปลูกเขา ก็จะเอาปลูกเขา
พออิ่มดอกเด้อตอนนี้
ไป โอ้สู
มีชันมีชัน
โอ้ย โอ้ยโหเด้อหนู โอ้โห ร้อนมาก เพื่อนกูร้อน มึงดูหน้ากูดิ อุ้ยสวย
ออกกำลังกายบ้างนะ
ค่ะ
กูเนี่ย
บอกตัวเองเถอะ
มึง
ถึงแล้ว โอ้ ยัง โอ้โคตรร้อนเลย
ต่อให้หนาวแค่ไหนก็อย่าใส่มานะคะ
สวย ข้างนอกหนาวมากเลยนะแต่ดูข้างในสิร้อนมากจะเป็นลมแล้ว
ร้อน
ว่านี่ไงดอกไม้ที่มึง ต้นอะไรอ่ะ
ตาย
ร้อน
สภาพหนามันหลังจากถึงมันนี่เออ ประมาณสัก3 นาทีได้
แล้วดูเสื้อกู
โคตรร้อนเลย นี่โคตรร้อน บนหนาเสือเดนมาร์กมีแต่เดน บักยอจ้า
บังเนาะ
บักยอ
อันนี้ยังอันนี้ยัง อันนี้ต้นบักพร้าว
เขา
อันคืออะไร
ไหนโอ๊ย ข้าวข้าวใช่ปะเออข้าวไม่หน่วยพร้อม
มีนี่พร้อมนี่ดอกบัว
ดอกบัว
บักกล้วย บักกล้วยว่าสันบักกล้วย ต้นอะไร
ต้นตรงกลาง
อะไร เนี่ย
เออ นู่นนู่นนู่น
ต้นอีหยังอ๋อ
อยู่ป่าชายเลนแหมที่เขามีอ่ะใช่ปะ
เนาะ โอ้ยสะอึกใส่กล่องกูละเงิด
มันคืออะไร
ฮัลโหล มึงมันพยายามถ่ายผีเสือมา <laughs> พยายามถ่ายผีเสือ
ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้ว การแต่งตัวเปลี่ยนไป เพราะว่า
หนาว
หนาวมาก
หนาวแล้ว แต่ข้างในนี่ ร้อน
<laughs> อืม ร้อนมาก นี่ตรงนี้ที่ออฟฟิศ แวบ แวะมาอีกที่ ที่นี่คืออะไรเอ่ย
ฟ้า
<laughs> ไม่น่าถาม
วิว
อุ๊ย
มาชมเมือง
สวยมาก <laughs> อะไร พร้อมไปสู่ความกล้ากัน <laughs>
ไปเลยเพื่อน กูเห็นมีคนเขากระโดดอ่ะ ลองกระโดดเฮียกูไม่กล้ากระโดดหรอก
เออ
อุ้ยหาดิไหม เอาว่าไปกูก็เป็นคนอย่างความสูงเด้
คนกลัว
เดินดูสีปากซีดหมดแล้ว
<laughs> พี่กระโดด
มึงก็เอาดีเรสมากินของขึ้นแบบ
ช่วงเย็นกันเว้ย <laughs> อุ้ยหันมาสิ โอ้ค่ะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเป็ด อันนั้นคือก๋วยเตี๋ยว หิวแล้ว
กิน
Nummer 3. Ja. Så vil vi gerne bede om
เค็มๆหน่อย
nummer 3. Og hvad for noget kylling? Eller oksekød? Ja. Så vil vi gerne bede om to Den ene skal være med oksekød.
เครื่อง ปรุง เมนูเยอะ เลย
Den må gerne være stærk.
มีซูชิด้วย
Ja, så vil vi spørge, om vi kan få en med kylling, eller med
ไปแล้วกินแล้วหิวมาก
ถ่ายกูเหรอ
เออ <laughs> โอ้ย
เออ
ก๋วยเตี๋ยวหาย
เหลือแต่น้ำ
อิ่มแล้วไปไหนต่อ
นอน
กินแล้วง่วง
ไปไหนดีอ่ะ มันมีที่ไหน
วันอาทิตย์ที่ไหนคะ
พระอาทิตย์ตกเหรอมันตกเหรอมั้งน่ะ
ตกไปแล้ว
<laughs>
ไปหาที่ไป
กลับบ้านกันเรา หรือเราจะไปไหน ค่อยว่ากันอีกที
<laughs> โอเค
แขนไม่ถึง <laughs> ถึงไหมเพื่อน
ครึ่งตัวแล้วเพื่อน
ความแขนสั้น
อืม
ไปเลย จบแล้วนะคะทริปเราวันนี้
บ๊ายบาย
หนาว หนาวตอนไปไหนนะตอนไปนะร้อนร้อน
ร้อน
ร้อนจะตายแล้ว
You let me see you won't let me be.